หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ใช้หัวใจในการนำทาง เปิดไพ่รักษาใจวันนี้ค่ะ และมีกำลังใจดีๆมอบให้กับวันนี้ที่เรานั้นจะทำอย่างไรให้มีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิต ถ้าหากว่าทุกคนเห็นไพ่ใบนี้ เราจะเห็นว่าภาพใบนี้ดูแล้วบางทีก็ดูน่ารัก แต่บางครั้งบางทีเราก็รู้สึกว่ามีความกังวลใช่ไหมคะ แน่นอนค่ะ ถ้าหากว่าคุณเห็นไพ่ใบนี้อยู่แล้ว แล้วก็สิ่งหนึ่งคือเรามีความกังวลที่มันเกิดขึ้นในหัวใจค่ะ การเป็นอยู่ก็ดี การทำมาหากินก็ดี เรื่องราวของการเงินก็ดีที่เรามีความกังวล และมีความหนักใจว่าเราจะผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้อย่างไร อะไรที่มันดูมีอยู่ในตอนนี้ก็ดูเหมือนจะไม่พอ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะ ที่มันเกิดขึ้น เพราะการที่เรานั้นเนี่ย ให้คนรักสนุกสนานกับการใช้ชีวิต การที่เรานั้นมีคนที่เรารักและเราอยากจะดูแลเขาจากหัวใจ เราอยากจะให้ความรักนี้มีความสุข เราอยากจะให้ความรักนี้ประสบความสำเร็จ เราไม่อยากให้คู่ชีวิตของเราต้องทุกข์หรือกังวลใดๆ เราจึงยอมที่จะแบกรับทุกอย่างด้วยตัวของเราเอง ถ้าหากว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้ นัดมีวิธีทางออกให้ค่ะ นั่นคือ ทำอะไรก็แล้วแต่ให้คุณอยู่บนความพอดีและความเหมาะสม อยู่บนสิ่งที่คุณนั้นเป็นไปตามธรรมชาติ อย่าฝืนตัวเองมากเกินไป อย่าเป็นตัวของคนอื่นมากเกินไป จงเป็นตัวของตัวคุณเองค่ะ และรู้จักที่จะ ยอมรับกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ถ้าหากว่ามันเหนื่อย ก็คุยกันจากหัวใจค่ะ ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่ามันทุกข์มากเกินไป เราก็คุยกันด้วยความเข้าใจกันค่ะ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้ไม่มีอะไรเป็นเหตุบังเอิญทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้ ถ้าหากว่าคุณมีคนรักอยู่แล้ว ถ้าหากว่าคุณมีความสัมพันธ์กับคู่รักของคุณ ไม่ว่าเรื่องนี้คุณจะรู้สึกทุกข์อย่างไรกังวลอย่างไร ขอเพียงแค่คุณเปิดใจคุยกันค่ะ และยอมรับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทุกอย่างจะหาทางออกไปได้ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เรื่องนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างแน่นอนนะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง ความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ถ้าหากว่าคุณกังวลในเรื่องของการเงิน แน่นอนค่ะ ว่ามันจะผ่านพ้นไปได้ มันจะดีขึ้น แต่ขออย่างเดียว ขอให้คุณนั้นเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำ พูดคุยกันระหว่างคนรัก หาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน มันจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ และที่สำคัญคุณจะต้อง balance ความสุขและความทุกข์ให้ได้ ไม่มีใครจะสุขได้ตลอดเวลา และไม่มีใครจะทุกข์ได้ตลอดเวลา ฉะนั้น ถ้าหากว่าคุณรักคนรักของคุณจริงๆ อย่าให้เขามีความสุขแต่เพียงอย่างเดียว ให้เขารู้จักความทุกข์ด้วย และนี่จะเป็นกำลังใจและเป็นบททดสอบให้กับชีวิตได้มีเรื่องราวที่ตื่นเต้น และเราจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน และตระหนักถึงความรักที่มีของคนทั้งสองคนได้มากขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าคุณเห็นคลิปนี้แล้ว รู้สึกอย่างไร ลองคอมเมนต์ใต้คลิปให้นัทฟังหน่อยนะคะ ที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง by ณัฏฐ์หมอใจค่ะ